สวัสดีครับผม Tumdiy นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำ ขึงซาแลนให้กับ ต้นไม้ของเรานะครับ ทำเป็นโครงนะครับแล้วก็ขึงซาแลนไว้ด้านบนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับเราก็เตรียมไม้พาเลทของเราไว้แล้วนะครับที่จะเป็น ตัวโครงสำหรับคุมซาแลนนะครับผมความสูงของไม้พาเลทที่ผมมีเนี่ยมันหนึ่งร้อยสี่สิบเซนก็จะเอาสูงจากพื้นนะครับขึ้นไปหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับยาวนะครับสามเมตรนะครับแล้วกว้างออกมา แปดสิบเซนนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำทำโครงกันก่อนนะครับผมผมจะทำโครงไม้เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมก่อนสองชิ้นนะครับก็เดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับผม หลังจากนะครับที่เรา ตัดไม้ไว้แล้วเราก็จะมาประกอบให้เป็นโครงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ตะปูเกลียวยึดเอาเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราทำไว้สองโครงเพื่อที่จะเป็นขาตั้งนะครับผม เราได้โครงขาเรียบร้อยแล้วนะครับสอง สอง สองชิ้นนะฮะต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใช้ไม้ ไม้ขนาดไม้ตัวนี้นะครับ มันยาวไม่ถึงสามเมตรเดี๋ยวเราต้องมาต่อไม้กันก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ถึงสามเมตรนะครับแล้วก็เป็นคานผ้าด้านบนจากนั้นเราก็เอาซาลันมาขึงได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมก็จะทำการบากไม้นะครับหัวไม้นิดนึงเพื่อที่จะต่อไม้อีกท่อนหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราบากไม้กันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปประกอบกันนะครับ ก็เราได้บากไม้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำการต่อกันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือเราจะเอาที่บากไว้นะครับผม ที่บากไว้นะครับก็คือเข้าร่องแบบนี้แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเอาสกรูมายึด เอาไว้นะครับผม เดี๋ยวผมทากาวไว้นิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเราก็จะได้มาลักษณะนี้แล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยเราก็ได้คานของเราแล้วนะครับ แล้วก็ เตรียมโครงขาเดี๋ยวเราก็จะเอาคานขึ้นมาติดกับขาที่เราทำเป็นสี่เหลี่ยมเอาไว้นะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับโครงของเรานะครับเดี๋ยวเราเสริม ไม้ตรงกลางนิดหนึ่งเพื่อไม่ให้คานด้านบนมันแอ่นเกินไปนะครับผม จะมาใส่คานกลางเอาไว้นิดนึงนะครับเพื่อที่เราจะสามารถยึด ตัวซาแลนของเราได้นะครับแม่ซาแลนมันกระพือนะครับ โอเคเดี๋ยวเราใส่คานกลางอีกสองตัวนะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ มาขึงสแลนกันได้นะครับผม ครับผมก็ขึงสแลนเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้นะครับก็เหลือเดี๋ยวตัดสแลนที่ส่วนเกินออกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำโครงหลังคานะครับ คุมสแลนไว้สำหรับกรองแสงต้นไม้นะครับผมก็ง่ายๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดนะครับเพื่อนๆนะครับถูกใจคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับให้ช่อง ตั้มณัฐวุฒินะครับด้วยนะฮะวันนี้นะครับผมตั้ม ดี ไอ วาย นะครับลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ